ระวังนะครับ เห็บเกาะตาโดยเราไม่รู้ตัว คนไข้คนนึงมาด้วยว่าระคายเคืองตาไม่ได้เจ็บอะไรมากมาย แต่พอตรวจดูโดยละเอียด เราก็จะพบว่ามีก้อนดำๆก้อนเล็กๆเกาะอยู่ที่เปลือกตาของคนไข้ส่องดูดีๆเป็นเห็บนะครับ ตัวอ้วนเลย เนื่องจากดูดเลือดที่บริเวณนี้มานาน มันเริ่มเกาะตั้งแต่ตัวเล็กๆ คนไข้อาจจะมองไม่สังเกต แล้วก็โตขึ้นเรื่อยๆ บางทีเกาะอยู่เป็น หนึ่งถึงสอง สัปดาห์หรือเป็นเดือนก็เคยมี อ้วนเป่งอย่างในภาพที่เห็นเนี่ย ว่าเอ๊ะทำไมตอนกัดเราไม่เห็นรู้สึกตัวเลย เนื่องจากน้ำลายของเขาเนี่ยมันจะมีสารที่เป็นยาชาอยู่ในตัว เราเลยไม่รู้ตัว แล้วก็พอนานไปนานไปก็อาจจะเกิดแค่ระคายเคืองบ้าง อย่างแย่สุดก็คือมีการติดเชื้อ เปลือกตาอักเสบบวมแดงขึ้นมา ก็ต้องมาทำการรักษาพวกนี้นะครับ อยากจะเตือนว่าถ้าบ้านไหนเลี้ยงแมวเลี้ยงสุนัข ซึ่งตอนนี้จะพบเลี้ยงกันเยอะมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ให้ดูแลพวกเห็บหมัดพวกนี้ให้ดีนะครับ แต่ดูทั่วไปเห็บเนี่ยมันไม่ได้กระโดดมาเหมือนหมัดนะฮะ แต่ว่ามันจะค่อยคลานคืบคลานเข้ามาก็เจอได้นะครับ อยากฝากไว้ให้ระวังกันไว้ครับ